ครับเพื่อนๆในกรณีที่ว่ากิ่งเอ็นแบบนี้ กิ่งเอ็นยื่นออกไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับ กิ่งเอ็นยื่นไปแบบนี้ เพื่อนๆทรงตัวไม่ได้ ลักษณะการตอกทอยครับจะตอกข้างนี้ทีหนึ่ง แล้วก็สลับไปครับ นี่ครับ ข้างนี้ทีหนึ่งอย่าตอกให้มาต่ำนี่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันหลุดปุ๊บเราจะตกเลย เพราะว่าเราจะต้องเอาส้นเนี่ยเหยียบข้างนี้ ครั้งหนึ่ง แล้วก็ข้างนี้ นี่ครับส้นเหยียบตรงนี้นะครับส้นจะเหยียบชิดเลย ส้นจะเหยียบชิดเลยนะครับแล้วก็ตอกสลับไปเรื่อยครับ เห็นไหมครับผมตอกให้ดูเนี่ย ผมจะขึ้นตามให้ดูเลย นี่นะครับ ส้นจะเหยียบนี่จะเหยียบลักษณะนี้ครับ ให้ดูที่ส้นนะ การเหยียบนะครับ นี่ลูกหนึ่ง ลูกหนึ่ง ลูกหนึ่ง ในลักษณะที่เราไม่โอบอ่ะ จะเป็นแบบนี้นะครับ ต้นเขาจะเอ็น เราก็จับครับ จับ แล้วก็ค่อยๆก้าวขาขึ้นมา แล้วก็จับครับ แล้วก็ก้าวขาขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็จับครับ แล้วก็ก้าวขาขึ้นมาแบบนี้ นะครับ พอขึ้นมานี่ได้ปุ๊บเดี๋ยวเราก็ตอกไปอีกครับ เพื่อความแน่นอนเพราะว่ากันลื่นด้วยอะไรด้วยมันกันได้หมดครับทอย เพียงแต่เราไม่มี safety แค่นั้นเอง ครับก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลย FC โทรมาครับกำลังดูตัวอีกที่หนึ่ง อันนี้ FC โทรมาตอน ประมาณสัก4 โมงเช้า กำลังนั่งดูตัวอยู่เพลินๆเลยนะครับกำลังเดินตามแล้วด้วย พอดีเขาโทรมาปุ๊บผมต้องทิ้งตรงนู้นก่อนครับแล้วก็มาตรงนี้ เดี๋ยวตรงนู้นค่อยไปตามพรุ่งนี้ครับ <laughs> มาเอาหลังที่เขาเห็นก่อนเพราะว่ามันเห็ดมันจะออกแล้ว อยู่ในสนามกอล์ฟนะครับ เห็ดมันกำลังจะออกก็ เลยต้องมาเอาออกครับ ไม่งั้นหาย ตามระเบียบครับ <laughs> พอหน้าเห็ดทีไรผึ้งผมหายหมดเลย เพราะฉะนั้นผมต้องจัดครับจะอ่อนจะแก่เราก็ต้องจัด แต่คิดว่าหลังนี้ คิดว่าอ่อนนะครับ มองจากทรงแล้ว นี่ครับ อยู่ข้างหูผมเนี่ยมองจากทรงแล้วคิดว่าอ่อน อาจจะกำลังเต็มก็ได้ครับ หลังมันโค้งๆย้อยๆอยู่โค้งๆแบบนี้อยู่ ครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนขึ้น เรามาดูผึ้งกันนะครับ นี่ครับ นู่นนะครับดำๆนู่น นี่เลย ดูนะครับ เราก็จะขึ้นต้นนี้ ตายไปนู่นครับ ตายไปพอได้อยู่ แต่พอถึงใต้หลังแล้วครับ ยืนได้ครับ เชาะน้ำเล็บเจียวหน่อยยืนได้โอเคอยู่ แต่ ตอนตอกถอยขึ้นตรงนั้นนะครับ มันจะมีปัญหานิดหน่อย คือผึ้งเขาจะแตกตัวลงทิ้งลงมาใส่ตัวผมนะครับ พอโดนฟันปุ๊บมันจะทิ้งตัวลงมาเลย ทั้งหลัง มันก็จะตกใส่ผมตรงนี้แหละตรงง่ามเนี่ย นี่ครับ ตรงง่ามเนี่ย มันจะตกใส่ผมตรงนี้แหละ เพราะว่ากิ่งนี่มันเอ็นอันนี้ขึ้นได้อยู่ครับตรงนี้โอเคอยู่กิ่งมันนอนๆ แต่ไปตรงนู้นกิ่งมันคดหน่อยครับ เราต้องขึ้นไปยืนบนนู้น โอ้ นี่ครับภาพรวม นี่ครับ หลังยาวเกือบเมตรครับ ก็คิดว่ายังอ่อนอยู่แต่ก็ต้องเอาแล้วครับ ไม่เอาก็หายครับ ถึงมันจะยากนิดหน่อยก็ต้องเอาครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับตอนขึ้น ไล่กิ่งให้เพื่อนๆดูก่อน นะครับ เราจะขึ้นโคนนี้ไป หรือไม่ก็ตายต้นน้ำนี้ไปครับ ต้นน้ำเล็บเยี่ยวเนี่ย ตายขึ้นไปกิ่งนั้นนะครับ แล้วก็ไล่กิ่งตายขึ้นไปเลย ตายขึ้นไปครับ ก็จะตอกถอยเป็นระยะระยะนะครับ เพื่อ ความมั่นคงของเรา แล้วก็ไปตอกถอยตรงคอนั้นอีกหน่อยหนึ่ง แล้วก็ขึ้นไปยืนบนง่ามมันครับ ตรงผึ้งพอดีเราจะอยู่ใต้ผึ้งเลยนะครับ ทีนี้นะครับถ้าไม่มีไอ้โม่งนี่เสร็จเลยนะเนี่ย ไปครับเดี๋ยวเราไปดูตอนขึ้นกัน ประมาณ3 เมตร ไม่ถึง3 เมตรดีครับ ต้องจุดคบไปก่อนครับ เพื่อความปลอดภัย ซูมให้ดูกันใกล้ๆเลยผึ้งเห็นปะครับ ผมนี่มองไม่เห็นนะมันพร่าไปหมดเนี่ย เดี๋ยวดูท่าเต็มก็แล้วกันครับ แค่นี้ครับ หมุนหน่อยหนึ่ง จะได้ชัดๆครับ ไปกันเลยนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว ไม่รู้เพื่อนๆเห็นชัดหรือเปล่า ครับ ลง เสร็จเรียบร้อย ครับเพื่อนๆ ลงมาจากต้นมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ปลอดภัยดีครับ ไม่โดนสักตัวหนึ่ง เรามาอัปเดตกันครับ น้ำหวานน่าจะไม่มีนะครับ ฟอหมด นะครับ น้ำหวานฟอหมดเลย น้ำหวานไม่มีสักหยดหนึ่งครับ สนามกอล์ฟ เมื่อสนามกอล์ฟไม่มีแล้วก็มีเกสรนิดๆหน่อยๆครับ ก็จะพอเล็มได้ แต่ว่าผมว่าจะไม่เอานะเนี่ย ผมว่าจะไม่เอานะเนี่ย อันเนี้ย เพราะว่ามัน มีตัวแก <laughs> เดี๋ยวจะเสียบไว้แถวนี้นะครับ แล้วก็มาอัปเดตอันนี้กัน ครับ ได้ตัวอ่อนมาสักประมาณ 3 โลฝ่าๆครับ เดี๋ยวไปแบ่งคนพามาสักแผ่นหนึ่ง เราก็จะเหลือ 2 โลครับ เดี๋ยวเราไปขาย <laughs> เอาค่าขึ้นครับ พอประทังชีวิตได้ เป้ผมนี่จะมีพร้อมเลยนะ ทุกอย่าง ไม่ว่าตอไม่ว่าผึ้ง มาเลยขอให้เจออย่างเดียวครับ <laughs> เป้สนาม ถอยนี่ก็จะไว้ใต้เบาะรถนะครับ จะไม่หิ้ว เพราะว่าหนัก น้ำก็มีนะครับ น้ำไว้ล้างมือ เหลือก็กินหน่อยนึง เสร็จแล้วก็โยนไว้ใต้เบาะนี่แหละครับ เพื่อยามเราฉุกเฉิน ลูกทอยผมก็จะไว้ใต้เบาะรถเนี่ยครับ ลูกทอย ถุง กล้อง กล้องส่องทางไกลก็จะไว้ใต้เบาะรถหมดเลย ทุกอย่าง ครับ หมวกนี่ก็จะใส่เป้ไว้ แต่ผมว่าจะไว้หน้ารถผึ่งลมครับ <laughs> กันเหม็น ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามได้ พรานโทนก็จะมีคลิปดีๆมาเรื่อยๆครับ